สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง The Toylet กลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ผมตามมาค่อนข้างระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับโครงการปืนเล็กยาวที่ทางเอกชนไทยร่วมมือกับทางกลาโหมของไทยนะครับ พัฒนาขึ้นมา ก็คือเจ้า NARAC ห้าห้าหก นั่นเองนะครับ วันนี้มีข่าวข่าวดีๆของเขาด้วย แล้วเราจะมาดูกันครับว่าเรื่องราวของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาจริงๆแล้วไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากมายนักหรอก เพียงแต่ว่าจะมาเล่าข่าวดีๆแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับต้องบอกกันเลยว่าข่าวดีของเขาวันนี้นั่นก็คือการที่กระทรวงกลาโหมของไทยนะครับ ได้พิจารณาแล้วว่าจะประจำการปืนเล็กยาว NARAC ห้าห้าหก นะครับ ซึ่งไอ้รหัส ห้าห้าหก นะครับ แน่นอนว่ามันมาจากขนาดของลูกปืนนั่นเองนั่นก็คือ ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต้นะครับ โดยเจ้า NARAC ห้าห้าหก ของบริษัท NARAC Arms Industry จำกัดหรือว่า NARAC Arms นะครับ ก็จะเข้าประจำการในหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก โดยใช้รหัสว่า มอด เก้าหกสาม แล้วก็ มอด เก้าหกสาม เอ อาร์ นะครับสำหรับประวัติเรื่องราวของเขาซึ่งผมพยายามหาข้อมูลก็ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย NARAC ห้าห้าหก นะครับ เป็นโครงการที่เรียกได้ว่าเป็นโครงการร่วมกันระหว่างกระทรวงกลาโหม แล้วก็ทางบริษัท NARAC Arms Industry นะครับ คือมาร่วมการศึกษาหาความเป็นไปได้ในการที่จะผลิตปืนเล็กยาว แล้วก็พัฒนาขึ้นมาให้เป็นปืนเล็กยาวประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งมีข้อแม้เหมือนกันนะว่าจะต้องมีชิ้นส่วนที่สามารถผลิตภายในประเทศได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เจ้า NARAC ห้าห้าหก เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มีลำกล้องยาว สิบสี่จุดห้า นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบ นิ้วตามมาตรฐานนาโต้นะครับ โดยมีการวางตัวแบบอิสระหรือว่า Free Float นะ โดยมีระบบการทำงานแบบ Short Stroke Gas Operate นะครับ มีวาล์วสำหรับปรับอัตราการยิงได้ด้วย รวมไปถึงการที่เขามีปุ่มแล้วก็คันบังคับการยิงที่สามารถปรับได้ทั้งซ้ายขวานะครับ ก็เหมาะมากๆทั้งสำหรับคนที่ถนัดซ้ายแล้วก็ถนัดขวา ก็เรียกได้ว่าถ้าดูหน้าตาของเขานะครับ ก็จะออกแนวพระเอกหน่อย ออกไปทางฝั่งนาโต้ฝั่งอเมริกาสักนิดนึงนะครับ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นของเจ้า NARAC ห้าห้าหก นะครับ จริงๆแล้วผมว่าชื่อมันน่ารักจริงๆนะ แบบน่ารัก ห้าห้าหก อะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ จริงๆแล้วนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังตะขิดตะขวงใจเกี่ยวกับเรื่องของ โลหะศาสตร์ วัสดุศาสตร์ รวมถึงความคงทนของอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าจะเอาเข้าประจำการแล้วใช่ไหม เพราะว่าถ้าดูตามคลิปที่ผมแปะไว้นะครับ กระบวนการการขึ้นรูปเขาเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะแบบโคฟอสนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนลักษณะของการเอาแบบว่ากัดด้วย ซี เอ็น ซี เท่านั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในระยะยาวถัดไปต่อๆไปนะครับ ความแข็งแรงความคงทนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าผมเข้าใจว่ากระบวนการขึ้นรูปด้วยการหลอมการอัดแน่นอะไรพวกนี้ มันน่าจะคงทนกว่าการที่จะเอาแบบว่ามากัดแบบ ซี เอ็น ซี อะไรอย่างนี้นะครับ กลับมาดูกันที่ความน่าเชื่อถือของบริษัท NARAC Arms Industry จำกัดนะครับ จริงๆแล้วก็ดูแล้วน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าเขาจะมีประสบการณ์พอสมควรเหมือนกันสำหรับบริษัท NARAC Arms Industry จำกัดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เบื้องต้นเนี่ยทางบริษัทเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นรูปพลาสติก แล้วก็การนำเอาโลหะนะครับ มาหล่อมาหลอมมาขึ้นรูปให้เป็น เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นอะไหล่ปืนเป็นชิ้นส่วนปืนเป็นชิ้นส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับสำหรับใช้งานในภาคของพลเรือน แล้วก็ภาคของราชการหรือว่ากองทัพไทยด้วยซึ่งในระยะต่อมานะครับ บริษัท NARAC Arms Industry เนี่ยก็ทำการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนเขาสามารถที่จะผลิตกระสุนแบบครบนัดได้นั่นคือเป็นกระสุนพร้อมยิงเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงกลาโหมของไทยนะครับ ให้ผลิตอาวุธในขนาดต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะก็จะมีกระสุนปืนพกในขนาด เก้า มอมอ นะครับ ลูเกอร์ จุดสามแปดศูนย์ ออโต้ จุดสามแปด สเปเชียล จุดสามแปด ซุปเปอร์ จุดสามห้าเจ็ด แมกนัม จุดสี่สี่ แมกนัม จุดสี่ห้า ออโต้ ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร เจ็ดจุดหกศูนย์ มิลลิเมตร สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร อู้เล่นของใหญ่ด้วยนะ ยี่สิบ มิลลิเมตร สามสิบ มิลลิเมตร โอ้โห ปลอกกระสุนปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ปลอกกระสุนปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ปลอกกระสุนปืนใหญ่ในขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร โอ้ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลอกกระสุนปืนใหญ่ในขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แล้วก็กระสุนปืนปืนลูกซองแบบเกรด สิบสอง ด้วย ก็เรียกได้ว่า โอ้ ก็ค่อนข้างดูแล้วโอเคเหมือนกันนะ และนั่นก็เรียกได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ไทยนะครับ ที่จะแบบออกแนวว่าไทยทำไทยใช้ไทยรุ่งเรืองนะครับ อย่าให้เหมือนกับจักรยานยนต์ไทเกอร์ที่แบบว่าไทยทำไทยใช้แล้วก็ไทยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับเรื่องราวของเจ้า NARAC ห้าหก นะครับ ภายหน้าต่อไปเนี่ยหากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะนำมานำเสนอกันต่อไปนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้เลยนะครับ รบกวนคอมเมนต์ให้ผมด้านล่างด้วยความสุภาพด้วยนะ ผมจะขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าข้อมูลประกอบคลิปนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลใดที่ผมอาจจะกล่าวผิดพลาดไปบ้างผมก็ขอ ครับขออภัยไว้ณที่นี้อีกรอบนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ละกันครับ สวัสดีครับ เออ ขออภัยด้วยนะจ๊ะที่ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิป คือทำคลิปไม่ได้ถี่เท่าไหร่จากที่ตั้งใจว่าจะแบบว่าสามครั้ง เออสามวันครั้งอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าพอเจอพายุหนักๆเข้าก็โอ้หนักหน่วงเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าจะพยายามทำให้ถี่ขึ้นกว่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งนะ
Into the toilet as fast as